พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริภุญชัย ยินดีต้อนฮับทุกท่านสู่เมืองละปูน เมืองละปูนของเฮามีประวัติความเป๋นมาตี้ยาวนาน มีตี้หื้อแอ่วมากมาย บ่ว่าจะเป๋นลานเจ้าแม่จามเทวี เทศกาลโคมแสนดวง ถนนคนเดิน วัดต่างๆ จะมีตี้ไหนหื้อแอ่วแหมพ่อง เราไปดูกั๋นเลยเจ้า
นี่นะครับ เราอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แรกที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เอา เราจะเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ไป
ในส่วนของบนวิหารก็จะเป๋นพระพุทธรูปนั่งเด่นเป๋นสง่า พระบรมธาตุหริภุญชัยเป๋นโบราณสถานอันสำคัญของนครหริภุญชัย ที่พระเจ้าอธิสราชเป๋นผู้สถาปนาขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 17 เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดพระธาตุหริภุญชัยตั้งอยู่ในใจ๋ก๋างเมืองละปูน เป๋นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองละปูนมามากกว่าปันปี๋ แล้วยังเป๋นองค์พระธาตุประจ๋ำปี๋เกิดปี๋ละกา ตี้ตี้สองตี้เฮาจะปามาคือขัวมุงธาตุสิงห์ ตั้งอยู่หน้าวัดพระธาตุ เป๋นสถานตี้ตี้หื้อนักท่องเที่ยวได้มาเลือกซื้อของฝาก เลือกซื้อของขึ้นชื่อเมืองละปูน มีตึงลำไยอบแห้ง ผ้าไหมยกดอก ในส่วนของตังนอกก็จะเป๋นแลนด์มาร์คใหม่ตี้เขาเพิ่งสร้างขึ้น เป๋นลานตี้ให้นักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายรูปแวะชมสถานที่ของหมู่บ้านชื่นชมตังหลังของขัวมุงธาตุสิงห์นะเจ้า ตี้ตี้สามตี้เฮาจะปามาคือลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวี สร้างขึ้นเพื่อเป๋นอนุสรณ์แก่พระนางจามเทวี ซึ่งเป๋นปฐมกษัตริย์ของนครเมืองหริภุญชัย
ครับ เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
ลำพูนไหมไทย
ล้างมือให้เรียบร้อย ถ้าคิดจะจับนะ ถ้าไม่คิดจะจับ ไม่ต้องล้าง
ไปครับ
แต่จะเจียมๆ นิดๆ ค่ะ ก็ไม่เยอะ
ความรู้เนี่ย
คือตัวหนอนเนาะ
มันเหมือนรถด่วนนะครับ
คนละอย่างค่ะ รถด่วนจะขึ้นจากตัวมะพร้าว ต้นไผ่ ก่อตัวขึ้นมาไม่มีการห่อตัว ตัวนี้จะขึ้นจากตัวหนอน ตัวนี้จะขึ้นจากตัวนี้ อ้าว เขาจะขึ้นจากตัวผีเสื้อ เปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้เขาจะขึ้นจากตัวผีเสื้อ ผีเสื้อตัวขาวๆเล็กๆบินไม่ได้นะคะ บินไม่ได้แต่คลานได้คลานไปที่ไหนก็ได้แต่บินไม่ได้จะกระพือปีกแล้วก็ตกกระพือปีกแล้วก็ตก
แต่มีปีก
มีปีกเล็กๆสีขาวๆเห็นไหม ลองเอาเวียนดูก็ได้นะคะ
ยอมมาใช้ จับปลาสองมือ
เสร็จแล้วตัวเนี้ยพอเขาผสมพันธุ์เสร็จเขาจะวางไข่ พอเป็นไข่ปุ๊บเขาจะค่อยๆโตอย่างเงี้ยค่ะไข่จะเหมือนตัวหนอนเล็กๆเล็กมิลนึงก็ยังไม่ถึงเลยค่ะ
แสดงว่าตัวหนึ่งวางไข่ได้บานเลยเยอะเลย
ได้กับครึ่งกระดาษ A4 อ่ะครึ่งกระดาษ A4 หมายถึง130-400 ตัว ท้องเขาจะป่องใหญ่มากเลย
ให้น้องเขาดูให้น้องเขาดูให้น้องเขาดู
ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวแม่
เอ้ยน้องมาดูหน่อยดิน้องจะเอากลับบ้านไม่ได้นะ
จากนั้นเขาจะเริ่มพันตัวเองด้วยน้ำลาย เหมือนในดักแด้ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะเห็นไหมคะในกระโจมมันเขาเรียกว่า จ่อเข้ารัง เขาจะเอาตัวเขาไปอยู่ในนั้นแล้วก็เริ่มพันตัวเองด้วยรังเหลืองๆที่อยู่บนหลังคาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ บนหลังคาเนี่ยจะเป็นรังเหลืองๆคือรังของเส้นไหมเห็นไหมตรงข้างหลังเลยใช่ไหมใช่ตรงแถวนั้นเลยมันจะมีสีเหลืองๆที่เป็นใยเหมือนคล้ายๆใยแมงมุมอ่ะ คล้ายๆใยแมงมุมแต่จริงๆเขาเป็นใยของรังไหมนะคะ
ครับมาดูรังไหมครับผม
แสดงว่าใหม่ก็คือมาจากน้ำลายของมัน
ใช่ค่ะ
นี่ครับคือรังไหม ที่ หนอนเขา
ประมาณ
ลังไหม
เขาจะกินอาหาร3 มื้อเช้ากลางวันเย็นเหมือนมนุษย์เลย แพ้สารเคมีทุกชนิดน้ำลายแม้กระทั่ง ที่ทารักแร้หรือน้ำหอมแป้ง ที่ไปล้างมือก่อนเพราะบางทีเราสัมผัส
เพราะ
ถ้าตัวหนึ่งอาจจะตาย
ตัวตะยำเขาไม่ได้หรอกตะยำตัวต่อ
ถ้าตัวที่เริ่มสยบละคือเขาเริ่มอิ่มละถ้าตัวที่ยังชูคอแปลว่าเขายังกินไม่อิ่ม
ถ้าผืนหนึ่ง
ไป กันต่อครับ
หนูเห็นสีขาวๆนี่ไหมที่อยู่ข้างในกระด้งเนี่ยค่ะ เห็นไหมตัวนี้คือรังไข่ของไหม ตอนนี้พี่สตาร์ฟไว้ไม่ให้มันเกิดละมันจะไม่เกิดถ้ามันจะเกิดมันจะกลายเป็นสีดำแล้วคล้ายๆคลานออกมากลายเป็นหนอนตัวเล็กๆเห็นไหมดูดีๆนะคะตรงนี้เป็นไข่มัน ในเนี้ยจะไม่มีอะไรละสามารถเอาไปทำเป็นสครับสบู่ หรืออะไรอย่างอื่นได้ที่ไม่ใช่เส้นไหม เพราะการทำเส้นไหมคือเส้นไหมต้องออกมาเรื่อยๆ ตามวัฏจักรของน้ำร้อนพอน้ำร้อนเข้าไปโดนเขาต้องออกมาเรื่อยๆเนี่ยสาวจากเส้น ไอเส้นหนึ่งอาจจะมาจากประมาณ 10-20 เส้นถ้าเราอยากได้เส้นหนาเราจะใส่รังไหมเข้าไปในปริมาณที่เยอะ ลองสาวได้นะ
เอ็มลองดิ
มีคำถามถามได้เรื่อยๆนะคะ
แล้วทีแรกที่เอาขึ้นมามันยังไง
ใช้อุณหภูมิความร้อนเมื่อน้ำเริ่มเดือดในอุณหภูมิสมมติว่าถ้าชาวบ้านเขาจะไม่มีการวัดเองเขาจะดูด้วยสายตาหรือ นิดนึงก็จะสุกละเนี่ยเขาจะเอารังไหมเข้าไปใส่เสร็จคน มันจะติดไม้ขึ้นมา
ติดไม้ขึ้นมา
พอติดไม้ขึ้นมาปุ๊บจะมีการตีเกลียวจากด้านบนเป็นการแบบเทคโนโลยีสมัยเก่าแล้วเนาะเนี่ยค่ะเขาจะตีเกลียวแล้วก็พันออกมา การผสมผสานคือตั้งแต่รูแรกนี้ละ
อ๋อ
สองคือการตีเกลียวด้านบนล้อวง
ให้มันพันกัน
ใช่ค่ะมันจะเป็นการตีเกลียวที่หนามากไม่ใช่ลองดึงดู
อันนี้
เป็นอะไรที่สามารถบาดได้เลย
เหนียว
ตีขึ้นมาไม้ตี แรงมาก อันนี้ดึงขึ้นมานี่นะคะ
อ๋อ ดึงโอเค
แล้วก็วาง ดึงแล้วก็วาง
ดึงแล้วก็ยอง
ดึงขึ้นนะ
ก็เป็นธรรมดาหนุ่มไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกต้องสาว
ดึงขึ้น ครับ แล้วก็วางเลย ดึงขึ้นแล้วก็วาง
ดึงขึ้นสูงสูง
เวลาสมมติเขาได้มาปุ๊บมันจะคล้ายๆเส้น อย่าหามาดูเส้นตรงนี้นะคือต้องรอให้แห้งเสร็จเขาจะเอามาใส่เป็นไก่
ต้องไปตากก่อนไหมครับ
ไม่ตากค่ะเขาจะแห้งโดยอัตโนมัติยิ่งสาวไปเรื่อยๆเขาก็จะแห้งเองโดนลมนิดเดียวเขาก็แห้งละ
อ้าวแล้วอ๋อ
ถ้าโดนลมถ้าไปตากแดดหรือตากอะไรมากๆสีเขาจะเริ่มซีด
ไปดูแล้วกัน
ลงนะคะแล้วมันจะได้มีครึ่งดอกลงหมดนี่เลยนะ ประมาณนี้ เนี่ยคือตัวพุ่งจะสวย
ตัวพุ่งก็สวยแสดงนั่นแสดงนั่นก็สีนั้นสีเดียวแล้วมาถึงตอนนี้ก็อีกสีหนึ่ง
ใช่ก็สวยพุ่งสีอะไรก็จะเป็นสีนั้น ใช่ ใช่ค่ะ
ถึงอันนั้นก็อีกสีหนึ่งโหสุดยอด
ใช่ ตัวพุ่งอาจจะเปลี่ยนตลอด
ตัวพุ่งจะเปลี่ยนตลอดตาม
ใช่ ตามที่เราต้องการตามที่คนทอต้องการ
ตอนนี้นะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับศูนย์การอนุรักษ์การทอผ้าไหมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆทั้งหลายนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับครับขอบคุณครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับมา ไปกันต่อ
ตี้ตี้ห้า กู่จ๊างกู่ม้า กู่จ๊างกู่ม้าเป๋นโบราณสถานตั้งอยู่คู่กั๋นเป๋นสิ่งสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกแห่งนึ่งของเมืองหละปูน คนหละปูนเจื้อว่าเมื่อต้องการสมหวังในสิ่งใดก็มักจะมาขอพรกั๋นตี้นี่ เรียกได้ว่าเป๋นโบราณสถานตี้มีความสำคัญอีกแห่งนึ่งเลย
ตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกู่ช้างกู่ม้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ ไปกันต่อ
ชื่อของวัดพระยืนตั้งต๋ามลักษณะของพระพุทธรูป วัดพระยืนสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าธรรมิกราช พระยืนองค์นี้หล่อด้วยทองสัมฤทธิ์
ตอนนี้นะครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวัดพระยืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ ไปกันต่อ สรุปไปกันต่อ
A few moments later.
ไปดีกว่าเออ
วัดจามเทวี หรือตี้จาวบ้านเรียกกั๋นว่าวัดกู่กุด เป๋นวัดโบราณตี้เก่าแก่ตี้สำคัญ มีมาตั้งแต่สมัยล้านนาไทย ที่มีความสำคัญทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ และด้านโบราณคดี ในส่วนของด้านหลังวัดจามเทวีนั่น ก็จะเป๋นตี้บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยเป๋นพระเถระชาวจังหวัดลำพูน ผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างและบูรณะพุทธศาสนาหลายแห่งทั่วภาคเหนือของประเทศไทย จนได้รับขนานนามว่า ตนบุญแห่งล้านนา
นี้นะครับ เราอยู่ที่วัดจามเทวีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาแนะนำนะครับ ให้มาเที่ยวที่เมืองลำพูนนะครับ และทุกคนครับ อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมมาเที่ยวลำพูนเยอะๆ นะครับ เย้
ไปหาเลยครับ
แต่ก่อนอยู่เมืองเหนือเวียงเจียงใหม่ดวงปาง มาอยู่ใน
ตอนนี้ครับ เราเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อยครับ
ว่าจะดี
คือเด็กชายกิตติกร
จะเอาสบายต้องมีสตางค์เป็นกอง ก่อนว่าเฮาใส่เงินใส่ทอง รับรองว่าเฮามี
เติมยางไม่ทัน
แบกหินแบกทรายดิ้นไปดิ้นมาหาตังค์ ปอได้เงินบ่มีคนจัง เงินมันดังในปัตตภี
ฮะ
เงิน
นี่แล้วก็ไป
เจ้าป้อเงิน คนทำมาหาเงินกันม่วนกันนา
เราไปวัดพระยืน
หลวงไม่ลุงแล้วแฟรงค์
จะไปจะมารถรามันก็เวย ควักมือก็บึงมาเกย รถติดเอลงกอ
ถ้าอยากจะเฮรถเมล์โคตรจะมัน คนขึ้นไปขี่ได้เป็นพัน ยัดกันไปมาเป็นปลากระป๋อง
สะดวกสบายน้ำไฟเข้าไปถึงเฮือน ใจ๋ไปจะมีใบเตือน สิ้นเดือนมีคนมาเก็บ
จบไปแล้วนะครับ สำหรับวัดพระยืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ
เจ้าแม่ทวงกระเป๋า
ไปกัน
เลยจ่ายม่วน